สวัสดีครับผม ผมช่อง บ่าวแซมนักล่าหมานบ่ทั้งนั้นครับผม ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ บางพื้นที่เขาอาจจะฟังไม่ออกหรือไม่รู้เรื่องนะครับผม อาจจะแปลแปลยากครับผม เลยเป็นภาษากลางเลย ผมก็พูดไทย ตกตกอีสานไปก็อย่าว่ากันครับผม นะครับ เอาเข้าเรื่องเลย วันนี้ ผมจะมาแจ้งว่าผม ที่จริงผมจะจะแจ้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ทาง YouTube ครับผม เมื่อวานผมได้อัปเดต ชื่อช่องใหม่ครับ จาก ชื่อช่อง แซมนักล่า เปลี่ยนเป็น แซมนักล่าเปลี่ยนเป็น บ่าวแซมหากินนะครับผม บ่าวแซมหากินสั้นๆครับ ทำไม ถึงต้องเปลี่ยนเป็นชื่อนี้คือว่า แซมนักล่า อย่างตัวผมเนี่ยก็ทำงานประจำเราก็เพิ่งทำตัวนี้ใหม่ๆเราก็ ยังไม่มีรายได้อะไรเราก็ทำงานหลักไปก่อนนะครับผม คือว่าที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องก็ แซมนักล่านี่ก็คือว่ามันเราต้องไปหาต้องมีเวลามากพอไปหาอยากหากินสมมติไปหาหนูถ่ายคลิปหาหนูอะไร หาหนูหาปูหาปลาอย่างเงี้ย เราก็ทำคลิป ซึ่ง คำว่านักล่ามันต้องมีเวลา ผมก็ นึกนอนว่าผมเลยเปลี่ยนเป็นเอ๊ะ เอาชื่อนี้ดีกว่ามั้งวะบ่าวแซมนักล่าดีกว่าวะ ผมก็เลยอย่างเงี้ย ครับพี่น้อง คือว่าบ่าวแซมนักล่าคือว่าผม อย่างเช่น ตอนผมออกจะไปหา ออกไปหากินใช่ไหม ผมไปหากินผมก็ก็ต้อง ผมก็ต้อง ถ่ายรูปให้ดูถ่ายวีดีโอตอนไปหาให้ดูอย่างเช่นผมไปหาหนูผมก็ต้อง ได้หนูมาผมก็จะทำกับข้าว กินสถานหาสถานที่บรรยากาศนะครับพูดง่ายๆก็คือทำคลิปกินนะครับครับพี่น้อง ทำคลิปกิน ครับผม อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ว่า ผมก็มือใหม่เนาะบางทีก็อาจจะมี ข้อผิดพลาดบ้าง ทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับว่าจุดไหนเราต้องทำอะไรจุดไหนคือว่าผมก็ไม่ ไม่เก่งเรื่อง ตัดต่ออะไร มาก แต่เรื่องตัดต่อผมก็พยายาม บางทีถ้าเกิดคลิปไม่อันนี้ผมก็จะไม่ตัดต่อเลยให้แบบว่า ไม่ตัด จนเลยอะไรนะครับ ก็พอตัดได้อยู่ครับเพราะศึกษาทาง YouTube มาครับผม ก็หลายๆช่องเขาก็แนะนำมา แต่ก็ติดตามผมได้ <coughs> Facebook ชื่อ เพจนะครับเพจ Facebook ชื่อบ่าวแซมหากินเช่นกันครับ แล้วก็ TikTok ก็บ่าวแซมหากินเช่นกันครับผม แล้วก็ทาง YouTube ก็บ่าวแซมหากินเช่นกันครับผม นี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับคือสรุปวันนี้ผมก็ มา แจ้งให้ผู้ติดตาม ได้รับรู้นะครับว่าผมได้เปลี่ยนกับบรรยายว่าผมจะทำอะไรนะครับผม รอชมคลิปได้เลยครับเพราะว่าผม แต่ช่วงที่ผมไม่หายไปนะครับคือว่า โทรศัพท์ ที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปที่แล้วเนาะโทรศัพท์ผมความจำเต็มแล้วก็มันก็ปล่อยคลิปไม่ได้ ทีเนี้ย ปัญหาของมันคือว่าถ้าถึงเราจะลบไปมันก็อยู่ใน เครื่องเรา สามสิบวันกว่าจะ อันนี้ได้ ผมก็เลยแก้ไขปัญหาซื้อ memory card มาใหม่ ก็เกิดปัญหาอีกแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่ไฟไม่รับรองไม่รับรองอะไรไม่รู้ผมก็ เลยจะทำคลิปไม่เกิน ทำคลิปไม่เกินสิบห้านาทีหรือสิบหกนาที แล้วก็โหลดลงมาอย่างนี้ครับผม พอได้รับรู้ รู้เรื่องเรื่องราวครับผมแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม ครับผมกดติดตามครับผมครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับผม